ใช้ชีวิตแบบติดดิน อยู่กินแบบเรียบง่าย เฮ็ดโตแบบสบายสบาย กินง่าย อยู่ง่าย สบายใจดี มามื้อนี้สิพามารู้จักบ้านหนองมะแปบ ชุมชนบ้านหนองมะแปบ ก่อตั้งขึ้นในปี 2494 โดยมีนายจันชาโส เป็นผู้พามาทำการก่อตั้งชุมชน และมีผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือ นายบาง ศรีหามาตย์ ที่มาของชื่อหมู่บ้านหนองมะแปบ เล่าสืบต่อกันมาว่า บ้านหนองมะแปบตั้งชื่อชุมชนจากหนองน้ำที่มีเครือมะแปบเกิดขึ้นในหนองน้ำเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงได้นำชื่อมาตั้งว่า บ้านหนองมะแปบ บ้านหนองมะแปบ หมู่ 11 ตั้งอยู่ที่ตำบลขามเฒ่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ทิศเหนือติดกับบ้านโนนขาพัฒนา ตำบลขามเฒ่าพัฒนา ทิศใต้ติดกับบ้านน้ำใส ตำบลขามเฒ่าพัฒนา ทิศตะวันออกติดกับบ้านลิ้นฟ้า ตำบลโคกพระ และทิศตะวันตกติดกับบ้านเหล่า ตำบลโคกพระ บ้านหนองมะแปบ มีจำนวนหลังคาเรือน 80 หลังคาเรือน เพศหญิง 156 คน เพศชาย 137 คน โดยมีวัดศรีโสภณเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านในการทำกิจกรรมประเพณีต่างๆ ซึ่งวัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชน มีพระสงฆ์ประจำวัดสองรูป คือ หลวงตาเดชและหลวงตานอง การประกอบอาชีพของคนในหมู่บ้าน มีทั้งการทำนา โดยพันธุ์ข้าวที่ใช้คือ ข้าวเหนียวพันธุ์กข6และข้าวหอมมะลิ 105 และยังมีการเลี้ยงวัว ควาย เป็ด ไก่ การเย็บผ้า และการทำโรงน้ำ โดยในหมู่บ้านจะใช้น้ำจากบาดาลโซลาร์เซลล์ในการใช้สอย ชาวบ้านหนองมะแปบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เกื้อหนุน เกื้อกูลในเครือญาติ มีผังเครือญาติที่บอกถึงความสัมพันธ์ที่เป็นรากฐานที่สุดของชีวิตครอบครัว และมีความเกี่ยวข้องกันไปตลอดชีวิต มีโครงสร้างองค์กรชุมชนเพื่อแบ่งหน้าที่ในการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน ทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ โดยมีนางศิรินทร์ วงศ์ภักดี เป็นผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน และมีนางสมจิต ภูใจดี เป็นทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเป็นหัวหน้า อสม.
ระบบสุขภาพชุมชน เชื่อมโยงกาย ใจ สังคม และสิ่งแวดล้อม จิตวิญญาณ สุขภาพเป็นผลกระทบจากสังคม และส่งผลกระทบต่อความอยู่ดีกินดี แบ่งเป็น 3 ระบบคือ ระบบแพทย์ชุมชน ระบบแพทย์สมัยใหม่ ระบบแพทย์พื้นบ้าน เมื่อชาวบ้านเจ็บป่วย จะไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นั่นก็คือ บ้านยาง ตำบลขามเฒ่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม มีผอ.รพ.สต.คือนายชาญยุทธ ศรีภูวงศ์ ที่หมู่บ้านไม่มีโรงเรียนประจำหมู่บ้าน แต่จะส่งบุตรหลานไปเรียนที่หมู่บ้านข้างๆ นั่นก็คือโรงเรียนบ้านสมศรีมะแปบประชาบำรุง ที่ทั้งสองหมู่บ้านได้จัดตั้งเข้าร่วมกัน โดยโรงเรียนบ้านสมศรีมะแปบประชาบำรุง ตั้งอยู่ที่บ้านสมศรี ตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียน 70 คน ชาวบ้านหนองมะแปบ มีปฏิทินชุมชนในการรวบรวมเหตุการณ์ และปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันของชุมชน เช่น ฮีต 12 คอง 14 เป็นขนบธรรมเนียมของชาวอีสานที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ประวัติศาสตร์ชุมชน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาของชุมชนในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น หมู่บ้านหนองมะแปบก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2494 ผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือนายบาง ศรีหามาตย์ พ.ศ. 2496 สร้างวัดศรีโสภณ 2500 ชาวบ้านลงทุนปลูกปอ เลิกปลูกปอ 2510 2514 ขุดขยายหนองมะแปบ 2536 ได้มีการทำถนนคอนกรีต 2539 ได้มีการแยกออกมาตั้งเป็นหมู่บ้านของตัวเอง 2562 ได้มีการจัดตั้งน้ำบาดาลจากโซลาร์เซลล์ 2566 ได้มีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่คือ นางศิรินทร์ วงศ์ภักดี ประวัติชีวบุคคล การศึกษาประวัติชีวิตทำให้เราเห็นถึงศักยภาพและทุนมนุษย์ที่มีอยู่ในชุมชน การเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ชีวิต ช่วยเติมมิติความเป็นมนุษย์ให้กับงานชุมชน ช่วยให้งานมีความหมายมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหนองมะแปบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองมะแปบ และชาวบ้านหนองมะแปบหมู่ 11 ที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี